สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ 1132 ในเนื้อหาในตอนนี้ก็จะได้มีการบอกเล่ากลุ่มหมวกฟางรวมถึงลูฟี่ที่ก่อนหน้านี้อยู่กับเจ้าชายโลกิในตอนนี้พวกเขาทุกคนอยู่ที่หมู่บ้านเอลบัฟเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าลูฟี่ตกลงแล้วเขานั้นตอบเจ้าชายโลกิว่าอะไร และเขานั้นได้ปล่อยเจ้าชายโลกิออกมาหรือเปล่าซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะได้เห็นเกิร์ดและก็โกเบิร์กพวกเขานั้นวิ่งไล่ตามโรสซึ่งในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าเกิร์ดและก็โกเบิร์กเนี่ยพวกเขานั้นเอาชนะและก็จัดการโรสได้สำเร็จส่วนทางด้านกลุ่มหมวกฟางได้มายังหมู่บ้านคนยักษ์พวกเขานั้นก็ตื่นเต้นและก็ตกตะลึงกับขนาดและก็บรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าคนยักษ์ซึ่งมันได้มีการบรรยายนะว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าในตอนนี้ก็จะได้มีการพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะที่ก่อนหน้านี้ในเรื่องวันพีซนั้นได้มีการพูดถึง โดยที่หนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันมีชื่อว่าแบ็กแมนเป็นหนังสือที่เราเห็นผ่านตาไปแค่นิดเดียวซึ่งมันเนี่ยเป็นหนึ่งในหนังสือมากมายที่มันอยู่ที่โอล่าซึ่งใจความในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยพูดถึงลิตเติ้ลการ์เด้นในช่วงเวลาที่ดอลลี่และโกโบเก้อยู่ที่นั่นซึ่งในเนื้อหาในตอนล่าสุดดูเหมือนจะมีข้อความสำคัญเพิ่มเติมว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยได้มีข้อความที่บอกไว้นะว่าจงอย่าอยู่ที่เอลบัฟนานเกินไป ซึ่งจากเนื้อหาสปอยในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อความพวกนี้ในหนังสือนะฮะ และในหน้าสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้เห็นภาพเงาปริศนาที่เขานั้นกำลังเดินผ่านป่าเอลบัฟ และหลังจากนั้นเนื้อหาสปอยนั้นก็ได้ตัดจบแล้วก็ยังไม่ได้มีการบอกนะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยวันพีซนั้นจะงดหรือเปล่านะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยในตอนนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ